สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้จะนำเคล็ดลับในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่าคุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เคยสงสัยว่าตัวเองเนี่ยรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดดีค่ะว่าฉันรู้นะว่ากฎแรงดึงดูดคือการสร้างหรือทำหรือคิดหรือพูดในสิ่งที่ฉันปรารถนา สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน คุณรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี คุณรู้ว่าถ้าแม่เหล็กมันจะดึงดูดแม่เหล็ก มันจะไม่ไปดึงดูดไม้ แน่นอนค่ะว่ากฎแรงดึงดูดเป็นกฎที่ปกครองใช้กับทุกคนบนโลกใบนี้ ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ได้ใช้ไม่รู้เรื่องนี้ กฎแรงดึงดูดก็ทำงานอยู่ดี กฎแรงดึงดูดก็คือสิ่งที่เหมือนกัน ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน คนคิดลบก็ดึงดูดคนคิดลบ คนคิดบวกก็ดึงดูดคนที่คิดบวก เรื่องราวดีๆจะเข้าหาคนที่คิดเรื่องดีๆ เรื่องราวลบๆจะเข้าหาคนที่คิดลบ แน่นอนค่ะว่ามันถูกจัดสรรไม่มีใครสามารถโกหกกฎแรงดึงดูดนี้ที่ปกครองโลกใบนี้ แต่ทำไมเรารู้แล้วยังไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญมากที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่า การที่คุณนั้นไม่ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้ เพียงแต่ระยะเวลาในการที่คุณดึงดูดนั้น มันมีแรงต้าน สิ่งที่คุณส่งเป็นคลื่นพลังงานออกไป เป็นความรู้สึก มันไปต้านสิ่งที่คุณต้องการนั้นไม่ให้เข้ามาเร็วขึ้น คำว่าแรงต้านของเราที่เราเข้าใจมันคืออะไรคุณรู้ไหมคะ มันคือความรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกสงสัย รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่ดีพอ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกแย่ รู้สึกผิดหวัง อารมณ์ลบๆต่างๆเหล่านี้เป็นแรงต้านให้สิ่งที่จะดึงดูดเข้ามาที่เป็นเรื่องที่คุณต้องการนั้นไกลออกไปหรือช้าออกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เคล็ดลับก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกหรือเห็นอารมณ์ตัวเอง เป็นอารมณ์ที่หงุดหงิด เป็นอารมณ์ที่ไม่พอใจ เงินไม่พอใช้ เงินขาดมือ รู้สึกไม่ดี รู้สึกมีคำพูดอยู่ในหัว เสียงกับตัวเองนั้นเป็นเสียงที่ไม่ดีเกี่ยวกับเงินผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ทำให้ตัวเองนั้นอารมณ์เสีย ด้วยสถานการณ์ภายนอกและเสียงในหัวของตัวเอง นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังแคนเซิล คุณกำลังส่งแรงต้านที่บอกไว้ว่าอย่าเพิ่งเข้ามา โดยไม่ต้องใช้ภาษาพูด แต่เป็นด้านของอารมณ์ของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถตรวจสอบได้เลยว่า สิ่งที่คุณส่งคลื่นพลังงานออกไปนั้นมันเป็นคลื่นพลังงานของอารมณ์ลบ หรือคลื่นความรู้สึกลบอยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีอารมณ์ที่เตือนได้กล่าวมาอย่างข้างต้นว่าเป็นอารมณ์โกรธโมโหหงุดหงิดรู้สึกไม่พอใจ อารมณ์เสียจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ อากาศรถติดหรือต่างๆนานา นั่นเท่ากับว่ามันเกิดแรงต้านขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการคือคุณต้องตัดสินใจทันทีที่จะให้ความหมายใหม่ หรือกลับขั้วทันทีกับเรื่องราวที่เจอ ฟังดูพูดเหมือนง่าย หลายคนบอกว่าพูดมันง่ายทฤษฎีแต่ปฏิบัติมันยาก แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เรายกกล้าม ครั้งแรกเราไม่สามารถที่จะยกได้ในน้ำหนักที่เยอะอย่างแน่นอน เราจะต้องค่อยๆฝึกฝน เตือนก็เช่นกันค่ะว่าทุกๆครั้งที่เราเจออารมณ์ลบ คลื่นลบ พลังงานลบ เราต้องรีบกลับมาที่ตัวเราเอง แล้วเปลี่ยนโฟกัสให้เร็วที่สุด ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเรากลับมาอยู่ในลูกของเราให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะสร้างตัวเองนั้นให้ดึงดูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ต้องการ เวลาเราพูดอะไรออกไป มันเป็นการบ่น เป็นการโฟกัสไปทันที กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เขาไม่รู้ว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการ เขารู้แค่ว่าอะไรที่คุณสนใจ พูดซ้ำๆ คิดซ้ำๆ รู้สึกถึงซ้ำๆ ย้ำๆในเรื่องนั้น มันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายและรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าจงคิดถึงแต่เรื่องที่ต้องการเท่านั้น แล้วหยุดส่งแรงต้านที่ทำให้สิ่งที่เราต้องการนั้นมาช้า คือหยุดต้านมันได้แล้ว หยุดส่งคลื่นอารมณ์ลบๆออกไปยังโลกใบนี้ได้แล้ว เพราะมันเท่ากับเรากำลังไปต้านสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จงไหลไปกับโฟลว์ของจักรวาล ส่งพลังงานบวกปีติสุข ใช้วิธีการอะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วคุณสบายใจ การมองอากาศดีๆ การผ่อนคลาย การจิบกาแฟร้อนๆ หรือการทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยลงมือทำในสิ่งที่เข้าใกล้เป้าหมายนะคะ มันจะช่วยให้เรานั้นอยู่ในโฟลว์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เต็นก็เชื่อว่าใครหลายคนนั้นชอบในเรื่องของการใช้เครื่องมือและวิธีการที่ทำให้เรานั้นสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นได้ สำหรับวันนี้เต็นก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราเจอกันในเคล็ดลับถัดไปค่ะ